สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทรงผมผู้ต้องขังหญิง เปิดทรงผมผู้ต้องขังหญิง กางระเบียบราชทัณฑ์สยบดราม่าทรงผมพิงกี้ในเรือนจำ เปิดทรงผมผู้ต้องขังหญิง กางระเบียบราชทัณฑ์สยบดราม่าทรงผมพิงกี้ในเรือนจำ ทรงผมผู้ต้องขังหญิง กลายเป็นประเด็นข้อสงสัย เกิดคำถามมากมาย ถึงเรื่องทรงผมของพิงกี้ นางสาวสาวิกาชัยเดช อายุ สามสิบหก ปี นักแสดงนางแบบชื่อดัง และนางสริญญาชัยเดช อายุ หกสิบสาม ปี มารดาพิงกี้ กับพวกรวม สิบเก้า คน กลายเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ถูกนำตัวเข้าเรือนจำทันทีนั้น และต้องตัดผมสั้นหรือไม่อย่างไร มติชนออนไลน์ได้ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการตัดผมผู้ต้องขัง พอศสองห้าห้าเจ็ด พบว่าในข้อ แปด ระบุว่านักโทษเด็ดขาดหญิงให้ไว้ผมยาวไม่เกินต้นคอ หรือหากไว้ผมยาวเกินกว่าต้นคอ ต้องรวบผมหรือผูกผมให้เรียบร้อย ในกรณีมีเหตุที่ไม่อาจจะดำเนินการตามความวรรคหนึ่งได้ ให้เรือนจำแจ้งเหตุผลและความจำเป็น เพื่ออธิบดีพิจารณาสั่งผ่อนผันเป็นกรณีพิเศษ และในข้อ สิบ คนฝาก คนฝากหมายความว่าบุคคลที่ถูกฝากให้ควบคุมไว้ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา หรือกฎหมายอื่น โดยไม่มีความอาญา และคนต้องขังหญิงให้ไว้ผมตามประเพณีนิยม กรณีที่ไว้ผมยาวเกินกว่าต้นคอ ต้องรวบผมหรือผูกผมให้เรียบร้อย ทั้งนี้นายอายุธ สินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาชี้แจงว่าเรื่องทรงผมผู้ต้องขังนั้น กรมราชทัณฑ์มีระเบียบปฏิบัติที่ชัดเจน ไม่ได้เลือกปฏิบัติกับผู้ต้องขังรายใด ในส่วนของพิงกี้และแม่ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงกักโรค อย่างไรก็ตาม การตัดผมหรือไม่ เป็นเรื่องของทางเรือนจำพิจารณาไปตามความเหมาะสมที่ต้องใช้ควบคู่กับความสะดวก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมติชน ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ